เข้ามาซื้อเลย เข้ามาซื้อเลยครับ หนึ่งแถมหนึ่งให้หมดเลยไม่หมดขายแล้ว เอาครับช่วยชมไม่ชมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดแชร์เพื่อนเลยค่ะ กดกระดิ่งกุ้งปิ้งด้วยนะคะ
ภูมิโซน กดติดตามตรงนี้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ กลยุทธ์เรียกลูกค้าของพ่อค้า hardcore
เข้ามาซื้อเลย เข้ามาซื้อเลยครับ นี่นักเรียนคนไหนก็เข้ามาซื้อเลย เข้ามาซื้อเลย เข้ามาซื้อเลย เข้ามาซื้อหนังนี้เลย คนซื้อ ขายกูจะมาขายหน้าโรงเรียนแล้วนะแล้วไม่มีคนซื้อเอง ร้อนก็ร้อน ขายไม่ได้เลยเนี่ย ทำไมชีวิตของเรามันต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยขายก็ไม่ได้ แม่กาศมันร้อนจริงๆน่าเบื่อ คนขายของก็นำมาเนี่ย มันร้อน ขายของนี่สิทำไมต้องจัดของอีก ทำไมมันน่าเบื่อ ทำอะไรแฟกมืด นี่สิบมาเร็วๆเข้ามาซื้อเร็วๆ
ปิดการขายง่ายนิดเดียว
เสื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลย เสื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยหนึ่งแถมหนึ่งให้หมดเลยไม่หมดขายแล้ว เอาไป
ลืมกดติดตามภูมิโซนด้วยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย ภูมิโซน